ตายเลยปืนพก วันคิวตึงๆ ตายหนึ่งสวยไม่สวย อันนี้ขอปืนนี้แล้วกัน ปืนกระโหลงโป้ง แต่ในความเป็นจริงก็ยิงได้ บาบหัวแตก ดับสยอง นี่มาเล่นปืนพก Headshot วันหนึ่ง Headshot วันสอง ทูสามรอมึงนะ ทูสามตายคาที่ เห็นไล่ขอยิงซ้ำหน่อย นี่บอกขอกลางหัวได้เลยจัดเป็นปืนกล โอ้มันเดินมาแล้วนะครับผม เอา หลับมีรูกลางหัวซะด้วย สบายเกมนี้สบาย ไม่ต้องอะไรมาก Headshot อันนี้เราต้องกระหน่ำยิงหน่อยเพราะว่าเวลามันหมด อันนี้ไม่ต้อง headshot ครับ โอเคกลับไปเรื่อยๆ ครับ โอ้มาปั๊บ รับ ปังรับ โป้งตาย อะไรอะ โอ้มันก็ตายซะ อะไรอะไร อันนั้นผมจะข้ามนะ ไม่มีค่าอะไรหรอก อ่ะอันนี้แหละถึงเวลาเล่นปืนกลละ โอ้สูงสบายเลยเรา ไม่ต้องฟ้องครับตายอยู่ดีมึง ฉากไหนที่ผมไม่สนุกก็ข้ามเลยไม่ต้องเล่น เพราะฉากนั้นไม่มีความสุข ปัง ปัง ขอยิงหน้าหน่อย โอ้หน้าหายครึ่งซีกเลย มาดูกัน แบะ แบะ ตาย แค่เล็งก็เล็งสวยแล้ว มันไม่เหมือน sniper อะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ sniper ซ้อนสามตายคาที่ ยังไงมึงก็ต้องทำทรงเท่ ตายคู่ครับ เร็วมากเรา <laughs> ซ้ำศพอีก โอ้ย ยิงไม่โดน มันโถย เอาโผล่มา ตายซะ ไม่ยังหลับ โป๊ะปะ หลับ ไป ตายคาที่ครับ ทำไมไม่ละโดน เล็งกระบาล นี่ หลับเลยไหมล่ะมึง เห็นไหม ขอยิงกระบาลหน่อย หมดครับ ด่านนี้ ด่านถล่มกู ตึงๆ มา ปืนนี่แหละ รอก่อน <coughs> สนทนาใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะเดินไปนู่น แกเดินไปนี่ โอเค แล้วอันนี้แหละ ตายห่าแน่มึง เดินเยี่ยงเต่า แม่ง อุ๊ย ขอกลางกระบาลเน้นๆ เลย ตายคาที่ ตอนนี้เราต้องเลือกใช้สไนเปอร์ โอ้โห ดันหนีไปได้ ตัวในสีใช้ไม่ได้ เราต้องใช้ปืนนี้ ซึ่งลงใหม่อีกที โอเค ตายคู่ครับ ไม่ต้องลองหรอกวันเนี้ย เอาละ ระหว่างมึงเดินอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมึงได้กลายเป็นศพใจพวกมึง เดินช้าอย่างเต่านะพวกมึงเนี่ย เดินช้าอย่างเต่า ตายคู่ไปซะ โอ้โห เดี๋ยวก็พูดปุ๊บมาปั๊บเลย เปี้ยง หลับ ตายคาที่ หัวหายไป เอ้ย ไม่ใช่ ไป หนึ่งดอก ไม่ต้องไปยิงนก ไม่ต้องไปยิงนก เนี่ย หัวเน้นๆ โอ้ ดันยากเลยล่ะ ชอบ อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ นี่ ไม่ชอบ โอ้ ยิงตัวประกันตายเลยกู เอาละ คราวนี้เราเปลี่ยนปืนกับ sniper กันบ้าง หันหัวมานี่มา เริ่มมามันต้องสาย ตายซะ ตะกี้เร็วนะมึง โอ้ย ปาบ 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 โอ้ ว้าว ว้าว หนุ่มใจเย็นเซ่หนุ่ม โอ้โห โอ้โห เอาละ อันนี้ไม่ต้องอะไรมาก ต่อรองกับเจ้าที่แล้วมึง ไหนเห็นต่อรองกับเจ้าที่กูขอยิงกระบาลหน่อย เอ้ายิงกระบาลไม่ได้เหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ยิงกระบาลไม่ได้เดี๋ยวมันตายอ่ะเราต้องเล็งไปที่ปืน วางปืนลงมาสิ แล้วก็เป็นกูไม่ต้องใช้ปืนเนี่ย แค่นี้จบ คือยังไง แป๊บหนึ่งผมยังไม่ได้ใส่ปืนเลยนะ โอ้โห ยังไม่ได้ใส่ปืนเลย ยังไม่ทันได้ใส่ปืนเร็วมาให้เราเล็งนะครับ ไอ้มึงนี่เอเค แล้วนะมึง ตายช้า ตายยังมึง Go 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 ยิงได้เฮีย เอาอะไรอะไรอะไร อีกทีนึงอีกตัวหนึ่งมา ได้เลยพวกมึงถูกมิดอะ ตายช้าเลยเว้ย บราเมอร์อะไรวะ โอ้กระสุนจะหมดไหมครับ รอก่อนเองแต่กระสุนก็ดีเฮ้ย เป็นอะไรนักหนา AK หมดแล้วมั้งไอ้เวร มา อันนี้ง่าย กล้วยๆ ปอกกล้วยเข้าปากให้หมากินยังเล่นง่าย โอ้ มันยิงข้าก่อนซะอย่างนั้น เอาใหม่อีกทีนึง เอ้า โอ้โห แม่งไม่ได้ยินเสียงปืนมันฆ่าทิ้งเลย มาจริงๆนะมึง รอมึงลงมาได้ถึงนี่ อะไร อะไร ไม่ต้อง ไม่ต้อง หัวหักไปนะมึง โอ้โห อันนี้ยาก อันนี้ยาก ไม่เล่น อันไหนยากไม่เล่น อันไหนไงเล่น ไม่ใช่ ไอ้นี่ที่เราสังหารไปวันนั้นนี่หว่า ไอ้หัวโล้นนี่ตายซะ ไม่รู้กระสุนเฉี่ยวใคร ผมไม่รู้จริงๆว่ากระสุนเฉี่ยวหัวใคร แต่ที่รู้คือวันนี้มึงต้องตายกลายเป็นศพแน่นอน <laughs> มันน่ะเป็นพายุลมฝนซะเลยกู นั่นแหละมึงตาย ดูเหมือนว่าสไนเปอร์จะไม่เหมาะสำหรับเราในโหมดนี้ เราต้องเล่นปืนนี้ ปืนกลรัสเซีย บัง หลับ ไป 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 เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเป็นเงี้ย ยิงเต็มหัวยังไม่ตาย โอ้โห ไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบเนี้ย ตายซะ ให้มึงเลยนะสองเม็ด ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้ว่ายุงจะพูดยังไง เออ ไม่ต้องลุกครับ ไม่ต้องลุกครับ ตายซะ โอ้ จะฆ่ามันได้ บ้าบอมาก ไปอะ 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 เอาละ อันนี้ง่ายๆ โอ้โห เฮ้ย เต็มหัวขนาดนั้นนะพี่ ไม่เป็นไรอยู่เหรอมึง เออ อย่างงี้ดิ มา เป๋ไปเป๋มา ไอ้ตัวนี้ แค้นส่วนตัว <laughs> หน้าทิ้งแบบไม่ใยดี แบบไม่ใยดีด้วย โอ้ หลับ มึงมองหน้าๆ เถอะนะ มึงจะมองทำข้างทำไมอะ อันนี้ก็มองที่ประตูอยู่นะ เป็นไรกับประตูไหมล่ะมึง สมาธิติดตรงประตู มอง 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 โอ้โห ไอ้นี่กูขอโฟกัสที่ไอ้นี่หน่อยดิ ตรงนั้น โฟกัสไอ้นี่ จบ ในเกมนี้ ก็มีหลายฉากอยู่ ผมไม่ได้เล่น อ่ะ ผมขอแถมฉากนี้ให้ได้นะ ยากเกิน เดี๋ยวมันจะมีคนวิ่งมาเว้ย แค่นี้จบ แอคท่าซะด้วยกู คือมันก็มีหลายหลายอย่าง ที่ผมไม่ได้เล่นก็มีอยู่ บางอันยากเกินอะ ไอ้ที่มันติดดาวก็คือเล่นได้แล้ว อ่ะ อะไร ไหนก็ลองดูแล้วมา เล่นปืนนี้สักหน่อยแล้วกัน โอ้โห โคตรโหลงโป้งเลยว่ะ จะโดนยิงกระบาลหรือเปล่า โอ้ โดนด้วยนะครับ อ่ะ ติดแฮชแท็กเลย เรียบร้อย ติดแฮชแท็ก อ่ะ อันนี้ให้ติดแฮชแท็กด้วย อ่ะ เดี๋ยวก็ตกมาอยู่อันดับนี้ละ มา แฮชแท็กแม่งเลย ตายหมดตี้ ติดแฮชแท็กหรือเปล่า ไม่ติด เอาใหม่ เล่นให้มันติดแฮชแท็กอะ ยอม มีแฮชแท็กแน่มึงตานี้ ติดแฮชแท็กแน่ โอเค แฮชแท็กไหม โอเค ติดแฮชแท็กครับ ไอ้ตัวนี้มา สุดท้ายละ มาจวดมัน มาจวด แฮชแท็กแน่มึง คาที่ขนาดนี้ เออ นี่แหละ มันต้องติดแฮชแท็ก โอเค อันนี้ก็มาแล้ว ติดแฮชแท็กแม่งเลย แป๊ะ หัวหลุด แต่ตรงนี้เราต้องค่อยๆยิงนะครับ เพราะว่าเรามันจัดให้ติดแฮชแท็กเนี่ย คือเราไม่รีบร้อนเกินเว้ย เปี้ยะ หลับ <laughs> เจมีไนน์ซ้ำศพอีกนะกู โอเคครับ อ่ะ อันนี้ยังเหลืออันนึง อ่ะ ผม อันไหนที่มันเหลืออันติดแฮชแท็กแม่งให้หมดเลย อ่ะ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า โดนเฉย แฮชแท็ก นี่แหละ อันไหนบ้าง เป็นแฮชแท็ก อันนี้หนึ่ง เล่นยากอยู่ นี่ โอเค ถ้าพูดถึงติดแฮชแท็กแล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดแฮชแท็กแล้ว อันนี้ อ่ะ พอได้พูดแค่นี้ ไปก่อนนะ เจอกัน ฮิฮิ